ผมจะพูดในส่วนที่ดีทั้งหมดของทุกฝ่ายเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องคนตื่นธรรมหรือว่าอาจารย์เบียร์ ในส่วนความดีนั้นทำให้คนมาสนใจพระพุทธศาสนามาก โดยเฉพาะวัยรุ่น เพราะมีลีลาการพูด ได้ถึงใจ เรียกว่าพูดตรงไปตรงมา ทีก็ตั้ง คำวลีไว้ว่าธรรมะไม่มีคำปลอบโยน นั่นก็คือพูดตรงๆ แต่ก็เป็นเพียงลีลาในส่วน อีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งเขาจะมีความสงบนำปฏิบัติพูดนิ่มนวลนี่ต้องมองสองมุม แต่ ก็มี บางท่านนะฮะก็จะมองมุมเดียวในความหยาบคายแล้วก็มาตั้งเป็นข้ออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นในการเผยแผ่เนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นกุศลเจตนานะครับใครก็ทำ ที่ทำหน้าที่นี้นะฮะเพราะว่าธรรมะเป็นของจริงเป็นของถูกต้อง เมื่อนำมาเผยแผ่แล้ว แบบเสมือนทองนะฮะทองคำทองแท้นี่ฮะ ไม่ว่าเราจะได้รับมาจากเศรษฐี ผู้สูงศักดิ์หรือว่าจากยาจกอนาถาคนเข็นใจทองมันก็คือเป็นทองชั้นใดก็ดีนะครับ ธรรมะหรือสัจธรรมความถูกต้อง เมื่อได้รับฟัง จากใครก็ตามไม่ว่าเป็นพระภิกษุ หรือฆราวาสญาติโยม เพราะเพียงแค่ฟังเนี่ยยังไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าฟังแล้วมาขบคิด ผมจะพูดนะฟังนะได้หลายอย่างเพียงแค่ฟังอย่างเดียวนะฟังเป็นบุญก็ได้ พอฟังแล้วใจสงบ เกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเรียกว่าเกิดพละห้า หรือว่าเกิดอินทรีย์ห้า ก็จะ ทำให้เรามีพลังในการ ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ว่าใครจะกล่าว ถ้ากล่าวถูกกล่าวตรงเป็นสัจธรรม คนที่รับสารผู้กล่าวสาระหรือสารเนี่ยก็คือผู้กล่าว ข่าวสารส่วนผู้ฟังเป็นผู้รับ แต่จะเกิดความรู้หรือไม่เกิดความรู้อยู่ที่คนคนนั้น พิจารณา จึงมีคำว่านิสมะคหานังสโย ใครควรเสียก่อนแล้วจึงถือเอาดีกว่าหรือว่าใครควรเสียก่อนแล้วจึงเชื่อดีกว่า เพียงเราฟังมาเนี่ยเรื่องเดียวกันนะฮะ ถ้าฟังแล้วคนหนึ่งขบคิดได้แง่ดีเฉพาะแง่ดีหรือว่าเหตุผลรู้ทางเสื่อมทางเจริญก็จะได้ความรู้ พิจารณามหาพิจารณามาคิด แต่ถ้าว่าไม่คิดก็ไม่เกิดประโยชน์ฟังเรื่องเดียวกันเนี่ยนะ แต่นี่คำสอนของคนตื่นธรรม กล่าวกระโจกฮะแล้วก็มีคำหยาบนะฮะกูมึงอะไรต่างแต่เขากล่าวในส่วนของ ลูกศิษย์มาถามก็ตอบเฉพาะลูกศิษย์ นะลูกศิษย์ถามตอบเฉพาะลูกศิษย์หรือว่าคนอื่นถามอาจจะถามแต่แปลก เธอมียิ่งว่าพูดผงผางอะไรยิ่งมีคนชอบคนฟัง เพราะว่าในลีลานั้นน่ะมันมีสาระคือความจริงอยู่ในนั้น เช่นก็ถามว่ามีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านจะเป็นอย่างไร สมัยก่อนเขาถือมันกับเป็นธูปหนึ่งแท่งอะไรต่างๆแต่บอกก็มีไฟฟ้าใช้คนก็เก็ตขึ้นมาเลยโอ้มันเป็นความจริง แล้วก็โอ้ทำให้ชีวิตใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็ผมก็เพราะผมพูดในวันนี้นะครับพูดเฉพาะส่วนดีของ คนตื่นธรรมและพูดส่วนดีของผู้ที่มาท้วงติง นะ ก็มีคำหลายคำที่ ถ้าเราจับมุมหนึ่งมานะเขาบอกว่าคนเรานะ เมื่อทำไม่ถูกก็ผิด เมื่อไม่ทำผิดถูกไม่มีเราจะกลัวความผิดโดยไม่ทำอะไรกันนั่นหรือเพราะฉะนั้น ในเสียมีได้ในได้มีเสียแต่จงว่ากุศลเจตนาดีดี มันจะก็จะมีอยู่ข้อหนึ่งเรื่องพระพุทธคุณหรือเรื่องพระเครื่องอาจจะเฉพาะยกตรงนี้นะเกี่ยว ผมมองในส่วนที่ดีทั้งหมดเลยนะฮะ อาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้ปฏิเสธในการกราบไหว้ พระพุทธรูปนะฮะ แต่ ให้ แกจะเหมือนเขาว่าแกเบื่อโลกผ่านโลกมาเยอะ เป็นหมอดูเป็นหมอทำพิธีเห็น คลิปอะเหมือนกับนึกถึงในสมัยพุทธกาลนะฮะ อุปติสสะกับโกริตะนะซึ่งเมื่อต่อมาอุปสมบท มีชื่อว่าพระสารีบุตรพระอัครสาวกเบื้องขวากับโกริตะคือพระโมคคัลลานะพระอัครเบื้องซ้ายเนี่ย ทำไมก่อนที่ท่านจะบวชเนี่ยก่อนที่ท่านจะได้ฟังธรรมกับจากพระอัสสชิเนี่ยคืออุปติสสะเนี่ยฮะพระอัสสชิอัครสาวพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะฮะ องค์สุดท้าย นับเนื่องในปัญจวัคคีย์นะครับ ก่อนที่ท่านจะมาฟังอันเนี้ยท่าน เป็นเศรษฐีฮะคหบดีมี เรียกว่าแต่ก่อนที่จะบารมีแก่เบื่อเนี่ยฮะก็ไปสนุกสนานเฮฮาที่ไหนก็ไปที่นั่น เต็มที่นะฮะ จนกระทั่งวันหนึ่งเบื่อ อันนี้ก็ผมยกนี่ไม่ได้จะเทียบอาจารย์เบียร์เหมือนอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าลักษณะคล้ายๆกันว่า คนเราลักษณะอย่างหนึ่งเวลาอินอะไรก็อินไปอย่างนั้นแต่วันหนึ่งเราเห็นแล้วไม่มีแก่นสารก็ถอยออกมา สุดท้ายก็มาศรัทธา กับคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีลักษณะพระธรรมคุณข้อหนึ่งว่า โอปนยิโกเชิญน้อมเข้ามาดู เมื่อน้อมมาแล้ว มาปฏิบัติพิจารณาแล้วก็จะได้รับ พระพุทธคุณ ถ้าโดยย่อก็3ประการคือพระบริสุทธิคุณใจจะ ละจากความ โลภความโกรธความหลงเบาบางลง บริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ขึ้น จะได้ปัญญาคือความรู้มากขึ้น รู้ตรง มองไม่ผิดคิดไม่พลาดคลาดไม่พลั้งหวังไม่เหลว รู้ผิดชอบทั่วดีมากขึ้นเรียกว่าเกิด สว่าง คือเกิดปัญญานัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เกิดความสะอาดคือความบริสุทธิ์หมดจด จากเครื่องสมองอย่างน้อยดีขึ้นนะฮะจากที่เคยโลภความโลภลดน้อยลง จากที่เคยโกรธความโกรธลดน้อยลง จากที่มีความหลงความหลงลดน้อยลง นี่ ก็ โมหะนะ เรียกว่า ปัญญากรุณา หรือว่าเกิดความสงสาร เห็นใจคนทั่วไปเกิดเมตตาเนี่ยคือได้รับพระธรรมคุณแหละ อาจารย์เบียร์ที่แกอาจจะเบื่อโลกแกเลยแบบแกมุ่งตรงล่ะตั้งใจว่าปีหน้า จะบวชพระผมเชื่อว่า แกตั้งใจจริงจะบวชอย่างนั้นแต่ขอมาสางชีวิตฆราวาสเช่นเป็นหนี้เป็นสิน บอกว่าพระหุกิจจาพระหุกรณียานะขหัตถาคฤหัสถ์เนี่ยมีกิจมากมีธุระมากมาสางเรียบร้อยจะไปอย่างนั้นก็อนุโมทนา แต่ก่อนจะไปอย่างนั้นเวลาว่างๆเขาก็มา สิ่งที่เขาอัดอั้นในเก็บในใจเขาก็อยากจะมาเผยแพร่ให้คนได้รู้ ด้วยลีลาของเขาซึ่งเป็นฆราวาสนะฮะด้วยลีลาของเขาเองนะครับ นะ โดยลีลาอย่างนี้ก็คือว่า เรียกว่าหน้าเนื้อใจเสือก็ได้ คือลักษณะผงผาง แต่ใจดี คนที่ทำงานผมคนหนึ่งครับบ้านอยู่แถวหนองจอกบ้านอยู่เขาเนี่ยไปหาเขาเขาคุยดีครับผม ก็อยากไปพูดหยอกว่า อยากจะมาเอาก็ให้กระโถนตีหัวสักหน่อยก็ว่าโอ้ผมก็เขาคุยดีอ่อนน้อมถ่อมตัว แล้วก็ เขาบอกว่าอันนั้นมันเป็น character แต่จริงๆในภาคปฏิบัติเขานำปฏิบัติไป บรรยายธรรมฮะตอนนี้ถือว่าเป็นบรรยายธรรมงานศพก็ดี แก่จิตอาสาบรรยายธรรมหรือว่าเปิดให้คนมา ปฏิบัติธรรมหรือว่าคนที่ป่วยโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆ อันนี้ มองในแง่ดีทั้งหมดเลยนะฮะ ผมยังไม่พูดถึงพระคุณท่านนะที่พระองค์ท่านได้เมตตามาท้วงติงซึ่งผมถือว่าเป็นความดีเหมือนกัน เพราะว่าอะไรฮะ ในวันนี้จะพูดแล้วเนี่ยพูดถึงพระพุทธศาสนาเลยนะฮะ ทั้งหมดของในประเทศไทยนะครับ ทุกรูปผมก็ว่าดีนะฮะที่มีชื่อเสียงอย่าง เพราะว่าหลักของการทำความดีกับผมยกมานะครับพระพุทธเจ้ามี3ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือปัญญาธิกะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าผู้ยิ่งด้วยปัญญา คือหมายความว่าในฐานะเป็นพระโพธิสัตว์ใช้ปัญญานำหน้าในการสร้างความดีไม่ว่าจะเป็นทานบารมี10นะศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ใช้ปัญญาบำเพ็ญบารมีขณะพระโพธิสัตว์4อสงไขยแสนกัป พระพุทธเจ้าพระที่สองคือสัทธาธิกะบำเพ็ญบารมี8อสงไขยแสนกัป พระพุทธเจ้าพระที่สามคือ วิริยาธิกะพุทธเจ้าคือพระเจ้ายิ่งด้วยความเพียร บำเพ็ญบารมี16อสงไขยแสนกัป เพราะนั้น ในปัจจุบันเราจะเห็นว่า พระคุณท่านบางรูปนะอันนี้เราพูดถึงว่าถ้าเราจะขายผลไม้นี่นะฮะ เราเอาเนื้อในขายอย่างเดียวมันก็อยู่ไม่นานอยากจะขายแตงโมเนี่ยปอกเปลือกเอาเฉพาะเนื้อแดงๆขาย เก็บได้ไม่นานฮะ ไม่ถึงวัน ก็เหี่ยวเฉาขายไม่ได้ต้องเก็บไปทั้งเปลือกทั้งเนื้อ ถ้าต้นไม้ก็มีทั้งเปลือกและทั้งแก่น อันนี้คือว่ากับผมมองในแง่ดีทั้งหมดเลยนะฮะ พระพุทธศาสนาในประเทศไทยถึงมี เกจิอาจารย์ นี่กับผมพูดในความเป็นจริงพูดตามเนื้อผ้านะฮะ มีลักษณะคนอย่างอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมผมก็ว่าดี มีลักษณะอย่างพระคุณท่านคือท่านอาจารย์พระคุณท่านมหาปริญญาธรรม9ประโยครูปหนึ่งนักวิชาการผมก็ว่าดี ต่างหวังดีต่อพุทธศาสนา แต่ว่า เรา ในขณะที่เห็นแย้งเนี่ยบางคนก็จะหามุมหาเหลี่ยมมาเป็นเหตุทำให้เกิดแตกกันมาโดยเฉพาะคนที่จ้องข้างนอกก็มีอยู่แล้วเนี่ยเลยว่าสารพกถาคำที่เริ่มขึ้นมาปุ๊บ คนที่คอยจะยุว่าทำให้แตกก็ไม่ก็มีแต่ผมก็ถือว่า ความรู้ ปัญญาจะเกิดมันเกิดจากการพิจารณาของตัวประโตโคสะเสียงของผู้อื่นมาติติงเนี่ย ดีครับแต่เรามาคิดไตร่ตรอง แล้วก็มาพิจารณา พระองค์ถึงตรัสไว้นะฮะใน ว่าอย่าเชื่อ โดยแม้กระทั่งว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์ อย่าเชื่อโดยฟังสืบๆกันมาปรัมปรา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นต้นนะ10 ประการ แต่ว่าให้พิจารณาตนเองฟังแล้วเห็นว่าอันนี้เป็นทาง ละกิเลสก็ทำนี่ทางเจริญก็ทำเพราะฉะนั้น การเผยแผ่ มีความสำคัญแม้พระคุณท่านเนี่ยผมว่าในส่วนของพระคุณท่านท่านก็ทำอยู่แล้ว